นี่ ปามีดปามีดนี่ทุบหัว ทุบ ทุบนี่ ทุบนี่ ใส่แตก ไอ้เหี้ย อย่าอย่า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมอยู่ในเกม Shadow Fight 4 นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำภารกิจนะครับผมปลดล็อก ไอเทมนะครับผม เพราะว่าผมซื้อ เกมพาสมาหรือเปล่ามันเป็น อะไรพาสเนี่ยแหละที่ว่าเติมเงินแล้วเราก็มาปลดล็อกเอานะครับผม นี่นะครับผม ผมจะมาปลดล็อกเอาท่าเต้นนี้ท่าเต้นบัลลังก์เนี่ยครับผม นี่ท่าโคตรเท่นะครับผม <laughs> ผมก็ไปเติมมานะครับผมมา นี่ครับภารกิจมันก็ให้มาเล่นตัวนี้นะ เราก็ได้พอดีอ่ะ ตัวชาร์จเนี่ย ต้องป้องกันอะไรป้องกันการโจมตี30 ครั้งนะครับผมเราจะได้250บวกนะ ตัวชาร์จนะครับผม มาไปเลือกตัวชาร์จก่อน นี่ตัวนี้นะครับผม ตัวถือค้อน
Better to be here than guard the scum of this world.
มา เรามาลองเล่นกันเลยจับไปจัดอันดับ 1v1 โอเค มันมี 3v3 ด้วยนะครับผม มีเล่นกับเพื่อนด้วย นะครับผม 3v3 ผมยังเล่นไม่ได้นะครับมันยังไม่ปลดล็อก มาเล่น v1 v1 แหละ ไปกดไป มาเราจะเจอใครบ้างนะครับผมว่าเราจะเล่นเป็นไหม <laughs> ผมก็เพิ่งมาเล่นเนี่ยผมก็เพิ่งเล่นน่ะ ผมเห็นคนอื่นเล่นอ่ะเลยอยากลอง โหลดมาเล่นเหี้ยลิ้นพัน ใครวะ มี XD นำหลังด้วยไม่รู้ ผมดูเขามี XD นำหลังก็คือเขาโหดแน่เลยมา
Another lamb comes to the
ที่เขาสายมีดอิโต้เราค้อนมามีอิโต้กับค้อน ปึ้งปึ้งอุ้ยแหละ ปึ้ง ถอยถอยถอยเฮ้ยดีถีบไปถีบไป ค้อนหัวเอาหัวเอาหัวป้องกันป้องกัน ป้องกันก่อน เอ้ยคุกคุกคุก คุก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  อือ เออ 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 ติดเล่นติดเล่นเดี๋ยวผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยยังไม่ป้องกันเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอป้องกันก่อนแป๊บนึงภารกิจมันจะได้สำเร็จ
Don't try to sideline me.
เว็บมันจะได้เสร็จสิ้น
I've seen it all.
เอ้ยป้องกันหน่อยพี่ อ้าว ป้องกัน เออเอาตีมาเราจะป้องกันนาย ตีมาเพื่อนตีมา อ้าวดึงไปทำไมอ่ะเพื่อน เราป้องกันป้องกัน เออ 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 เออเออเออป้องกัน นี่ นี่ นี่นี่ เฮ้ยอย่าตาย
Want more?
ไอ้เหี้ย แพ้ไปแล้วตาแรก อู้ได้มา20เหลืออีก10ไปตาต่อไปแล้วเจอสมุไร เจอสมุไร ตัวละครเริ่มต้น มาป้องกัน ป้องกันก่อนสมุไรเนี่ยเราต้องปั๊มก่อน มันเหลืออยู่10 อัน โอ้ยฟันดีมึงอย่า เออ ปั๊มก่อน เออป้องกัน นี่นี่นี่กูให้มึงเล่นโดนแล้วนะนี่นี่ เออ ถึงแทง ใส่ทะลุ นี่ ไม่ได้ผลนะ ไม่ได้ผลนะ เออ ถึงแทงอีกก็ นี่นี่ นี่ขอคอมโบ คอมโบตึงตึงคอมโบตึงตึง <laughs> ชนะแล้ว ชนะรอบที่หนึ่งมา มันมีอยู่2 รอบ มารอบสองเราก็ป้องกันเหมือนเดิมนะ ค้อนกับดาบ ป้องกัน ป้องกัน ครบ 10 แล้วมั้งเอ้ยหลบได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่นไฟนี่ ทุ่มกูอีกอะ ทุ่มกูอีก มวยปั้มเหรอ มวยปั้มนี่ นี่ เอามัน เอามัน เอามันเอามัน เอามันเอามัน เอามัน ถึกแท้อีกใส่ทะลุกู ป้องกันได้ ปึ๊บนี่ นี่ นี่นี่ ปามีดปามีดนี่ทุบหัว ทุบ ทุบนี่ ทุบนี่ ใส่แตก ไอ้เหี้ย อย่าอย่า เฮ้ยมาเปิดร่างเทพร่างเทพพิทักษ์สังทโลก ไอ้เหี้ยเกือบแพ้ สัตว์ เอ้ยมัน ใครอยากเล่นกับผมใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมก็มาได้เลยนะครับผม มันสามารถสร้างห้องเล่นด้วยกันได้นะครับผม ไม่เอาใหม่เว้ย <laughs> ไปแล้ว <laughs> เอ้าป้องกันได้แค่ กี่วะ6เองเหรอ เหลืออีก4รอบที่3ไปดูรอบที่3กันเลยนะครับผม ชาร์จเจอกับซามูไรอีกแล้ว <laughs> เจอซามูไรอีกแล้วรอบ3ก็เจอซามูไรว่ะ มาซามูไรกับซามูไรว่ะเจอค้อนนำหัวแบบ ซีไงแก่ มา รอบที่1ไฟหวัดดีครับหวัดดีกามเขาไปด้วยเอา เฮ้ยเฮ้ยเอาป้องกันก่อนเฮ้ย เฮ้ยฟันดิ เฮ้ย7แล้ว8 9เฮ้ย เอา อย่าทุ่มโอ้โหนายขี้โกงอ่ะนี่ ขี้โกงขี้โกงไปตายซะขี้โกงไอ้ขี้โกงไม่ต้องลุก ไส่แตก <laughs> ถ้าใส่แตกไอ้เหี้ย มาพลังแฝงโอ้ ทำอะไรกูไม่ได้แล้วตอนนี้นี่ ปาดาวก็จะเอาหลบได้อีก อันนี้ เหวี่ยงไปมั่วก็โดนนี่ เฮ้ย <laughs> เหวี่ยงกูอีกอ่ะใส่แตกเยอะ มา ทำอะไรกูไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> ทุบ โป๊ ตายเรียบร้อย <laughs> เจอค้อนกันหนับเลยแบบ เซ็งกับทาใส่แตก <laughs> ท่าใส่แตก ถึงได้ท่าใส่แตกก็ มารอบที่สอง ป้องกันก่อน เอาดีเพื่อน เอานะมันทุบอีกแล้ว <laughs> ทุบเราเหรอ ทุบเหรอ ทุ่มเหรอ ทุ่มเหรอ มันไม่ใช่มวยปล้ำนะเว้ย มันเป็น Shadow Fight 4 ไอ้ยถูมันผลัก มันผลักไม่เป็นเว้ยกดมั่วๆมันก็ผลักให้ อุ้มหัวแตก เอื้อใส่แตก ไอ้เหี้ยท่าใส่แตกมามึงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว ตอนนี้ ปึ้ง ปึ้ง เอื้อ อื้อถีบ ไปไกล ถีบ หัวแตก เออใส่แตก มาทำไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้แล้ว นี่ทุ่ม นี่อับทุบ บุ ถีบ นี่ เกม เล่นได้ดีเมื่อกี้ เอาเหลืออีกหนึ่งเฮ้ย ต้องมีตาที่สี่แล้ว สนุกขนาดนี้ ขอก็เขาเล่นระยะไกล ถ้าเราประชิดได้เราก็ชนะเลยนะครับผม เอาป้องกันไว้ก่อน เออ ป้องกัน เออ ครบ เออ ครบแล้ว ไป จบ จบตานี้จบ เออ จบ เออ จบ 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 จบนะ จบ เฮ้ย เฮ้ย เออเออเออ ผมนี่แหละจบ เออเออตายตายตาย เออ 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 เอา อ๋อ ติด อะไรวะ เออมันคืออะไร ช่างแพ้ก็ช่างนะครับผม ภารกิจของเราสำเร็จแล้ว อยากได้ท่าเต้น เออ เออ ไม่ปล่อยให้ทำแล้ว วิแหลกแหลกแหลกนี่ เออ นี่ เออ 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 เออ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  อุ้ยตัวเติมคือโกงเหรอวะ ไอ้เหี้ยเออ <laughs> สื่อแทงสื่อโค้งหักไว้เมื่อกี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อ้าว เดี๋ยว นี่ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับผม มาเราไปรับท่าเต้นดีกว่า ลืมไปรับท่าเต้นจะไปจบอย่างเดียวเลยเออ โอ้ ขึ้นมาแล้ว มาลองรับท่าเต้น ท่าเต้น เฮ้ย มีท่าเต้นฟรีด้วย อะไรเนี่ย ท่าเต้น โห นี่ท่าเต้นบัลลังก์ครับ ผมได้มาแล้ว นี่ภารกิจใช่เปล่า ภารกิจใหม่ โอเค เดี๋ยวผมไปทำท้ายหลังไมค์ หลังคลิปนี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นอีกนะครับ ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับผม ไปหาดาวน์โหลดมาได้นะครับผม ใน Play Store นะครับ ดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับผม นี่มันสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม ไปละ